ผม ไม่ปฏิเสธเลยแต่ว่าปฏิเสธเขาตอนที่เขาชวนมาร้องเพลงเนี่ยแหละ ไม่ค่อยถนัดนะฮะ ครับผมครับก็ มีโอกาสได้มาที่นี่นะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะครับมี เจตนารมณ์ที่ดีมากนะครับในการที่จะช่วยเหลือเชียงใหม่โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวสารภีนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับเป็นพื้นที่เป็นสถานที่ที่วันนี้ ทราบว่าก็จะมีการมอบนะครับยาที่จะ ให้กับผู้ที่ต้องการ รักษาโรคเกาต์นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกุศล อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็มาคราวนี้ก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่ มีความเจริญก้าวหน้าของสถานที่แห่งนี้นะครับว่ามีพื้นที่ที่ มีอาคารหลังนี้ที่เพิ่มขึ้นมาทีแรกผมก็จะว่ามาที่ตรงนี้ยังไม่ได้เห็นอาคารตรงนี้นะครับซึ่งพอเข้ามาแล้วก็ ยังถาม ตรงนี้ว่าอาคารนี้ เป็น อาคารเพื่อการอะไรทราบว่าเป็นอาคารที่ เล่นกีฬาแบดมินตัน ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่า มีความตั้งใจสูงเพื่อที่ เป็นประโยชน์ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็มีความสวยงามมีไร่นานะครับแล้วก็มี